นี่คือความภาคภูมิใจของโรงเรียนแห่งหนึ่ง การปั้นดินน้ำมันนั้นต้องเข้าลึกถึงจิตวิญญาณ ใช้พลังไปทั่วร่างกาย และบางครั้งก็ไม่รู้จะปั้นอะไรต่อไปแล้ว
หนูจะทำไข่เจียวสีฟ้าค่ะ ฮิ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 
ผมจะทำ snowman ครับ แต่ออกมาเป็นอึ่งไข่ได้ไงก็ไม่รู้ นี่คือพริกครับ น้องเขาตั้งใจที่จะปั้นพริกออกมาสีแดงๆ
ฉันคิดอะไรไม่ออกแล้ว ใส่ๆไปก่อนละกัน
นี่คือพริกที่เธอใกล้จะทำเสร็จแล้ว เธอตบไม่ยั้งเลยครับ และสองหนุ่มน้อยนั้นกำลังทำเหมือนประดุจว่ากำลังลอกการบ้านกันอยู่ และนี่ก็คือ snowman ในฉบับก๊อปปี้ ส่วนนี่ก็คือเกาะลอยฟ้าที่น้องคนนี้ภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก เขาจะแดกแล้วครับ
กินแม่งเลย
น้องอาร์ตกำลังจะปั้นน้ำท่วมโลก โดยมีน้องอีกคนกำลังเลียนแบบเขาอยู่ โดยการทำสีฟ้าครึ่งอัน และนี่ก็คือน้ำท่วมโลกไปแล้ว เธอทำเป็นสระปลาครับ แต่ไม่มีปลาอยู่ในนั้น บรรยากาศเหมือนกับการงานโอท็อปเล็กๆ ในตำบลตะปูน และน้องยีน ภูผาก็กำลังทำรูปปั้นศพคนตายอยู่อย่างความภาคภูมิใจ และไม้ค้ำยันที่ดีที่สุดก็คือหัวเข่า ออโต้ก็กำลังทำโดเรมอนโดนรถทับ ส่วนใบหยกก็กำลังทำแกงคั่วโฮะอย่างอร็ดอร่อย
สุดยอดมากเลยซาร่านี่คือนวัตกรรมใหม่ในการออกกำลังกายนะครับ ผมเอามาถูอย่างนี้ครับ ถูไปเรื่อยๆครับ ผมเห็นการขอหวยเขาทำกันอย่างนี้
เด็กหญิงปาวาเธอภาคภูมิใจเป็นอย่างมากในงานของเธอ ส่วนอาร์ตก็กำลังทำศิลปะไปอย่างเรื่อยๆ ส่วนแบมกับบิวกำลังลอกการบ้านกันอย่างอร็ดอร่อย
นี่ฉันขอลอกหน่อยนะ เธอทำอะไรอ่ะ
ส่วนวินก็ทำซุ้มงานแต่งให้ตัวเองในอนาคต ส่วนสแตมนั้นกำลังคิดอะไรไม่ออก ส่วนก้าวนั้นก็ไปไกลแล้ว
ผมขอถูก่อนนะครับ ถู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 เผื่อหวยจะออกงวดนี้ ถูถู
การปั้นดินน้ำมันนั้นต้องใช้แรงกายเป็นอย่างมาก การเข้าถึงจิตวิญญาณของนักปั้นดีเลิศนั้น และนี่ก็คือสระว่ายน้ำขนาดย่อม และคนหนึ่งก็กำลังฝึกการกระเด้าพื้น เพื่อหวังจะได้ใช้ในอนาคต มีการวัดความยาว ส่วนน้องคนนี้ยังถูไม่เลิกครับ ถูมาเป็นชั่วโมงแล้ว ล่าสุดเขาได้คานสี่ขาไปแล้วครับ
ครูปุ๋ยครับ ผมขอไปซื้อบุหรี่ได้ไหมครับ ซองมันประมาณนี้แหละครับ
น้องใบหยกก็ทำแกงคั่วโฮะใกล้จะเสร็จแล้ว เธอเป็นนักทำกับข้าวอันดับหนึ่ง ส่วนน้องวินนั้นกำลังกะลิกกะลิกไปเรื่อยๆ และนี่ก็คือการซอยจุ เธอบอกว่าเธอเห็นแม่เธอซอยจุทุกวัน
ผมภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยครับ สิ่งที่ผมทำนั้น ผมจะขโมยมันกลับบ้าน <laughs> นี่คือเมนูที่ฉันโปรดปรานที่สุดก็คือลาบจีนนะคะ
ฉันขอจานหนึ่งสิ เธอช่วยไปเอาผักไผ่มาให้ฉันได้ไหม ส่วนน้ำแข็งนั้นก็กำลังปั้นคนโดนรถทับไส้ไหล และตอนนี้อาร์ตก็กำลังปั้นควาย
จัดเรียงให้ดีก่อน เออสวยแล้วค่ะ อาจารย์คะ อันนี้ส่งได้ไหมคะ
และ snowman ฮาโลวีนของเขาก็ทำไปอย่างภาคภูมิใจ ส่วนโตโน่พาคินนั้นกำลังทำพิซซ่า เอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้เขากำลังก๊อปปี้งานของเพื่อนอย่างภาคภูมิใจ ส่วนน้ำแข็งก็กำลังปั้นแมงวันอยู่ตัวหนึ่ง สวยที่สุดของวันนี้ก็เป็นมนุษย์เขาปั้นนี่แหละครับ เออไม่ใช่ snowman และอุบัติเหตุก็เกิดขึ้น มีงานหล่นไปแล้ว1ชิ้น แต่ปรากฏว่ามีข้าวของเสียหายไปไม่กี่ชิ้น
ไม่เป็นไรค่ะ ปั้นใหม่ก็ได้นะคะ และนี่ก็คือสวนน้ำนองสยองขวัญของหนูค่ะ ฮิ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 